สวัสดีครับ ผมโน๊ต BP วันนี้เราจะมาทำ quest โลกที่มีชื่อว่าเรื่องราวแห่ง Tatara ผมจำไม่ได้แล้วว่า quest มันเริ่มตรงไหน แล้ว quest มันก็ให้ไปตามหาคนที่ชื่อว่าซาเวียร์แถวแถวทาทาราสึนะ แล้วมันก็ไปให้ตรวจสอบสภาพ รอยแยกนี้ยิ่งดูยิ่งอันตราย รอยแยกนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน อิเล็กโตรกระนำอยู่ไหน โอ้ นุ่น เจอแล้ว ทะลุทะลวงเข้าไป เราต้องกดสำรวจจะพวกฟาตุยกระจอก รอยแยกนี้คงไม่ได้เกี่ยวกับพวกฟาตุยหรอกใช่ไหม กลับไปรายงานให้ซาเวีย คุณรู้จักปืนใหญ่คามุยจิมะ เป็นปืนใหญ่ที่ใช้เทคโนโลยีขับเคลื่อนด้วยธาตุไฟฟ้า แล้วนักประดิษฐ์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างซาเวียเนี่ยก็บังเอิญรู้วิธีใช้ปืนใหญ่นี้ซะด้วย แล้วมันก็จะขึ้น mark ให้ว่าปืนใหญ่อยู่ตรงไหนบ้าง เราสามารถเปิดดูได้ในกระเป๋านะ item quest อะพอเรากดตัว V เพื่อนำทางใช่ไหม มันจะไม่นำทางให้เปิดช่องเก็บของดูที่ item quest หา item ที่มันเป็นแผนที่ที่ตั้งปืนใหญ่คามูจิมะ ตรงนี้ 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 อยู่ใกล้ๆกันใช่ไหม แล้วก็เปิดดูแผนที่น่าจะเป็นตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ไปที่มันมี warp ก่อนนะ เจอละ ใช้ปืนใหญ่ยิงรอยแยกให้แตก ติดสถานะไฟฟ้าหรืออิเล็กโตรนัม เย้ย ยังไม่ได้กดอะไรเลยนะ มันก็เด้งขึ้นมา ไม่มีระบบเล็งแล้วยิง คุณต้องปรับระดับความสูงและทิศทางการยิงไปที่เป้าหมายที่ต้องการโจมตี ถ้าเล่นในคอมก็ WAD ใช่ไหม จะสังเกตว่ามุมกล้องมันหมุนไม่ได้นะ ปืนมันจะหมุนเห็นไหม เป็นไปทางซ้ายละ องศาถูกไหมเนี่ย กดกากบาทไป แล้วเล็ง ไม่ได้ ไม่ตรง ต้องไปอีก ซ้ายอีก ต่ำไป W ก็ขึ้นสูง นี่ก็ซ้ายเกิน ขวาหน่อยนึง ลองดู ปุ้ม โอ้ย ไม่ถึง ขึ้นอีก เอ้ย มันยิงต่อเนื่องได้เลยเว้ย ไม่ต้องไปเก็บอิเล็กโตรนำใหม่ อ่ะ ไปละ โดนแล้ว องศามันก็จะประมาณนี้ กดแหงนหน้าขึ้น2ครั้ง ต่อไป ไปอันล่างก่อน ก็มีอิเล็กโตรกระนำให้เก็บใกล้ๆ ก็เก็บมาก่อนแล้วก็ปืนจะใช้งานได้ ขวา ขวาอีก เราจะเล็งไปตรงนั้นใช่ไหม คิดว่าน่าจะตรงละ แหงนขึ้น 1 ครั้ง อันนี้ผมกดแหงนขึ้นมา 1 ครั้ง ยิง Enter แมว เบี้ยว ขึ้นสูงอีก ขวาอีกนิด ทำไมเหมือนมันไม่ตรงเลยอะ ลองดู โดน ไม่ยาก แล้วก็ไปจุดสุดท้าย ข้างบนตรงนี้ ชิง ขวานิดนึง คิดว่าน่าจะได้ ขึ้น 1 ครั้ง ยิง พิว แบม ไม่ถึง ขึ้นอีกนิด แบม ตุ่ม เรียบร้อย อือเฮือ เกราะแตกแล้ว กลับไปรายงานให้ซาเวียร์ กลับมาแล้วเหรอ การระเบิดเมื่อกี้นี่เอาเรื่องอยู่นะ มาได้ยังไง เข้าใกล้มิคาเกะเฟอร์เนส เข้าไปได้เลยเหรอ มันมีธาตุไฟฟ้าเข้มข้นไหม เลือดเราจะลดเรื่อยๆไหม โอ้ยมีจริงๆด้วย เก็บอิเล็กโทรกระนำ เก็บอิเล็กโทรกระนำตามทางด้วย ทะลุม่านเข้าไป นี่คือมิคาเกะเฟอร์เนสสินะ อ๋อ เป็นรูปร่างอย่างนี้เหรอ มันคือเอียงว่ะ อุปกรณ์จัดเก็บ รีบจดบันทึก ใช้ฟังก์ชันกล้องเพื่อถ่ายภาพอุปกรณ์ อ่ะ มายืนตรงจุดนี้ เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน เดี๋ยวเลือดลดไม่รู้ตัว ใช้ฟังก์ชันกล้องก็คือกด ESC กดโหมดถ่ายรูป มุมกล้องถูกต้องแล้ว กด Enter ไม่ต้องบันทึกก็ได้ รายงานให้ซาเวียรู้ เดี๋ยวค่อยมาสำรวจทีหลังแล้วกันนะ ทำ quest ก่อน รูปภาพที่มีรายละเอียดชัดเจน แล้วมันก็จะเป็น quest ต่อเนื่องใช่ไหม ลาดตระเวนเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ติดตั้งสัญญาณ 3 จุด พอ quest นี้เสร็จเราก็จะเข้าไปสำรวจในนี้ได้ละ ไอ้ที่มันเป็น barrier สีฟ้าๆที่เราวิ่งชนน่ะ มันไม่ให้เข้า ต้องทำ quest นี้ก่อน แต่พอเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีพลังงานไฟฟ้าที่เข้มข้นสูง ทำให้เลือดเราลดตลอดเวลา ต้องเก็บอิเล็กโทรกระนำไปเป็นระยะระยะ ไม่งั้นคุณจะเปลืองไก่มาก ไก่ก็คืออาหารเติมเลือดนั่นแหละ ไก่ผมหมดไปละ ใช้เป็นอันนี้ มัตสึตาเกะ meat roll เป็นอาหารของเมืองหลีเย่